หนิง ปณิตาทวงเงินเมพิชญ์นาฏกลางวงสื่อ หลังเคยตกลงกันไว้ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับเมพิชญ์นาฏประกาศแต่งงานฟ้าผ่ากับแฟนหนุ่มไฮโซบิ๊ก หลังจากที่คบหาดูใจกันนานเกือบเจ็ดปี เมพิชญ์นาฏได้เผยข้อตกลงที่สัญญาไว้กับอ้ำพัชราภา ใครแต่งงานก่อนต้องจ่าย งานนี้เมได้แต่งงานก่อนก็เลยต้องจ่ายให้กับอ้ำพัชราภาเป็นเงิน หนึ่งแสน บาท เรียกว่าอ้ำนั้นรับทรัพย์เต็มๆ ชาวเน็ตบอกว่าสิ่งที่อ้ำจะให้เมพิชญ์นาฏก็เป็นของขวัญแต่งงานมูลค่าเกิน หนึ่งแสน บาทแน่นอน ล่าสุดนั้นหนิง ปณิตาก็ทวงเงินเมพิชญ์นาฏกลางสื่อ หนิงได้กล่าวว่าในที่สุดก็ได้เป็นฝั่งเป็นฝา ภาระการเลี้ยงข้าวทุกอย่างของหนิงก็จบไป เพราะมีข้อตกลงกันว่าถ้าตราบใดยังไม่มีสามีเป็นตัวเป็นตน เวลาเจอกันเราต้องเลี้ยงข้าวเขา ฉะนั้นตอนนี้สัญญาจบลงแล้ว และกรุณานำเงิน หนึ่งแสน บาทไปจ่ายคุณอ้ำพัชราภา และ ห้าหมื่น บาทมาจ่ายหนิง ปณิตาตามข้อตกลง อันนี้ทวงออกสื่อเลยนะ เพราะตอนที่เราคุยกับเขา เขาบอกว่าไม่มีทางเสียเงินแน่ๆ